สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูอ่าอบเครื่องในไก่กันนะเจ้า มาผ่อเจ้า วันนี้เฮาได้ตับมาเนาะ นี่เป็นตับไก่ หัวใจ ไส้ อันนี้กึ๋นมัน นี่นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวงไข่เจ้า มีพวงไข่หน้อยหนึ่งเนาะ วันนี้ก็จะมีผักเนาะ ผักจะมีผักป้อมต้นหอม แล้วก็หอมป้อมเปอนะเจ้า อันนี้เฮาซอยเรียบร้อยละ ใบบักกูด อันนี้จะเป็นต้นผักป้อม มันมีฮากใต้ต้นมันเนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็นพริกแกงเจ้า พริกแกงเหนือนะเจ้า ของอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้าเนาะ ใผสนใจก็ทักข้อความเพจมาได้เน้อ รอบจัดส่งวันที่ สิบเจ็ด นี่นะเจ้า ไป เฮาไปดูวิธีการทำกันเลยเจ้า นี่ ตั้งน้ำมันใส่พริกแกงของเฮาลงไปพร้อมกับต้นผักป้อมเนาะ เครื่องแกงนี่เฮามีหมด ครบหมดแล้วนะ ตะไคร้ เม็ดหอมป้อมอย่างนี้นะเจ้า ใส่ครบหมดคือละเนาะ หอมขาว หอมแดง พริกแห้ง กะปินะ จบในซองเดียวของเฮาเลยเจ้า พริกแกงหอมแล้วเจ้า คั่วกับน้ำมันหอมๆ แล้วก็ใส่ลงไปเลย แต่ว่าพวงไข่นี่ยังบ่ต้องใส่ลงไปก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะแตก เดี๋ยวเฮาใส่ทีหลัง เนี่ย เริ่มจะสุกของแล้วเจ้า ปรุงเครื่องกันเลยกำนี้นะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลนะเจ้า เหยาะไปหน้อยเนาะ ตัดรสอูมามิเจ้า ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสนิดหน่อย อันนี้ต้องก่อยๆ นะเจ้า ตะล่อมตะล่อมเด้อ ถ้าอั้นนี่เดี๋ยวตับมันจะแหลวเนาะ นี่เจ้า หลังจากนั้นใส่พวงไข่ลงไป ก่อยๆ ตะล่อมมันเน้อ เดี๋ยวมันจะแตก ทิ้งมันไว้สักกำก่อน มา เติมน้ำลงไปเลยเจ้า มา มาเปิดกันผ่อเลยเจ้า นี่ เหมาะ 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 น้ำแห้งแล้วเจ้า งวดแล้ว สุกแล้ว ใส่ผักที่เฮาเตรียมไว้ลงไปเลยเจ้า ผักป้อมต้นหอม แล้วก็หอมป้อมเปอ กับข้าวหุงฮ้อนๆ เหมาะๆ นี่นะ นี่ ปิดแก๊สเจ้า มาตักใส่ถ้วยกันเลยกำนี้ วันนี้ได้ถ้วยใหญ่ๆ โอ่ๆ เลยเจ้า มาผ่อกั๋นเลยเจ้า อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเน่อ กับเมนูอบเครื่องในไก่นะเจ้า อบสมุนไพรเนาะ หอมดีขนาดเลยนะเจ้า ใจ๊อันพริกแก๋งเหนือของอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า ใผสนใจ๋ทักข้อความเพจมาได้เลยเน่อนะเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า ต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า